ดูความน่ารักของเด็กๆค่ะ คลิปนี้พามาดูความน่ารักของเด็กๆ เล่นกันหยอกกัน โอ้โหกัดผ่าแม่ เล่นกันหยอกกันทั้งหมาทั้งแมวเล่นด้วยกันเลย แมวด้วยหมาด้วยหยอกกัน <laughs> ตามแม่มาทำไมล่ะลูก พามาดูเด็กๆเล่นกันยั่วเยี้ยไปหมดเลย หมาก็เล่นกับแมว แมวก็แมวก็เล่นกับหมา เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวนี้เลี้ยงใส่กันจ้าทั้งหมาทั้งแมว เขาก็จะหยอกกันอยู่น้ำกัน เขาอยู่กันได้ หยอกกันได้เล่นกันได้ เขารักกัน พามาดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะคะ น่ารักน่ารัก ทั้งหมาทั้งแมวหยอกกันเลยหนุน ความน่ารักของเขา อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเลยค่ะ หมากับแมวเป็นครอบครัวเดียวกัน เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ อยู่แบบอบอุ่น <coughs> หมาก็เพื่อน แมวก็เพื่อน เลี้ยงควายควายก็เป็นเพื่อน อยู่กับสัตว์เลี้ยงมีความสุข อยู่กับธรรมชาติ เอ้าเดินตาม แม่เดินมาเขาก็เดินตาม เขาก็ตามแม่มา นี่แหละชีวิตบ้านๆค่ะ ชีวิตอีสาน ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านนอกเรา เรารักสัตว์เราก็มีความสุขกับสัตว์เลี้ยง พอยายนินเดินมันก็เดินตามมาเลยถ่ายไม่ได้ เนี่ยหยอกกันเห็นไหมน่ารัก ยายนินว่ามันเป็นภาพน่ารักก็เลยถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูความน่ารักของเขา ความสุขของ เอ้าจะสู้ซีแม่ หยอกกันแล้ว <laughs> หมาหน่อยกัดแมว ถอยล่ะถอย ถอยสไปถอย ถอยสไป เอ้าลูกสาวแม่ มาบังแม่ยังแม่สิ ถ่ายเด็กๆหยอกกันเนี่ย ถอย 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 อู้หยอกกัน ถอย แม่จะถ่ายเด็กๆหยอกกันไหม เป็นคลิปน่ารักน่ารักค่ะ เป็น เป็นภาพน่ารักหยอกกัน อ่ะ อ่ะ หยอกแรงเกินเขาเจ็บแล้วไหมเห็นไหมเขาเจ็บ หยอกแรงเขาเจ็บ นี่ นี่ หยอกแรงเขาเจ็บอ่ะ <laughs> หยอกไปหยอกมาโมโหแล้วโมโหแล้ว <laughs> หยอกกัน หยอกกันแรงเริ่มโมโหแล้ว หยอกไปหยอกมาหยอกแรงเกินเจ็บนะเจ็บนะเขาบอกเจ็บนะ หยอกกันเบาๆสิลูก เป็นความน่ารักของแมวและหมา หยอกกัน <laughs> อย่ากัดเขาแห้งตีลูก เอ้ยแบ็ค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 อย่ากัดแรงอย่ากัดแรง อย่ากัดแรง โอ้ยไมโลกัดคอไมโล แบกไอ้แบกโอ้ยกัดคอไมโล อย่าหยอกแรงได้ไหม นั่นนั่นเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เขาหยอกกันค่ะเขาหยอกกัน หยอกสนุกสนุก อย่ากัดแรงเกินอย่ากัดแรงเกินอย่าหยอกแรงเกิน ทางนั้นก็หยอกกันเอาเอาเอาหยอกกัน ความสนุกร่าเริงของเด็กๆค่ะ เราถ่ายความร่าเริงความสนุกของเด็กให้ดู อยู่ตามภาษาอีสานบ้านเฮา อ้าวควายตกใจอีหยังเนาะบัดนี้ <laughs> ยัวแย่ไปหมดเลย ดูความน่ารัก <laughs> หยอกกันน่ารัก เอามาดูทางนี้ ทางนี้ก็หมาหยอกแมว ใกล้เวลาเขาจะกินข้าวเขาหิวข้าวแล้ว หยอกกันแล้วเดี๋ยวก็ไปแอวแม่ขอกินข้าว อย่าหยอกแรงนะเจ้าแบ๊ก หยอกกัน หยอกค่อยๆเต้าลูกหยอกค่อยๆ ทางคุณก็หยอกกันอีกคู่หนึ่งทางนี้ก็หยอกกัน หมากับแมวหยอกกัน หยอกแห้ง หมามันหยอกแรงแมวเจ็บ ได้ยินหองแมวแมวแมวอยู่ หยอกแรงเกินเนาะเจ็บเนาะ ถ่ายทำความน่าฮักของเด็กๆให้เบิ่งจ้า ถ่ายความน่ารักของสัตว์เลี้ยงเราให้ดูแต่ละวันเนาะ ยามแลงยามค่ำออกมาหยอกกัน น้ำว้าก็มา นี่คือน้ำว้านะคะน้ำว้าก็ออกมาคือกัน คลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม